ภวันตุเม อิติอิติกุมารไข่เจดี จะมหาเถโร ลาภลาภาภวันตุเม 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 อิติอิติกุมารไข่เจดี จะมหาเถโร ลาภลาภาภวันตุเม
โอเคนะครับอ่ะ ฟ้าพี่น้อง มาแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้วนะครับอ่ะทุกคนพิมพ์สาธุสาธุขึ้นมาครับ ทุกคนพิมพ์สาธุขึ้นมาพร้อมกันจ้ะ พิมพ์สาธุสาธุครับ สวัสดีจ้าสวัสดีคุณราตรีนะครับ คุณ ดาวด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนนะ เห็นเลขตัวใดพี่น้องพิมพ์ขึ้นมาเลยนะครับ ไม่ต้องรอครับไม่ต้องรอบอกเลยนะครับ ว่าไม่ต้องรอนะเว็บแรกเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมานะครับ เชื่อใจตัวเองครับนะเชื่อในดวงเจ้าของพี่น้องนะครับ ตามองเห็นเป็นอย่าง เลือกและพิมพ์ขึ้นมาเลยนะครับเนาะ พิมพ์สาธุสาธุขึ้นมานะครับ ทุกคนร่วมกันภาวนาขอพรนะครับ นะร่วมกันภาวนาขอพรจากไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับเนาะ ขอให้ผมเป็นสื่อกลางเลยกันนะครับในการขอโชคขอลาภในครั้งนี้นะครับเนาะ สวัสดีคุณอัมพาครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับนะ เห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดผมบอกเลยนะครับ บางคนนะครับบางคนเห็นเป็นเลขอีกตัวหนึงนะครับ แต่บางท่านเห็นเป็นเลขอีกตัวหนึงนะครับนะผมอยาก <coughs> ให้ทุกคนยึดเลขตัวแรกที่เจ้าของเห็นนะครับนะแว็บแรกที่ตัวเองมองเห็นนะครับ เห็นเป็นเลขอะไรนะเห็นเป็นเลขอะไร เอาเลขนั้นเลยพี่น้องนะครับเราไม่จำเป็นต้องแบบไปตามคนอื่นนะครับ เอาแว็บแรกที่ตัวเองเห็นนะ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีจ้ะสวัสดีคุณอรพินนะครับผมสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วพี่น้องนะครับ หากเห็นลิงก์ด้านล่างนะครับเนาะลิงก์ด้านล่างนะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่ทุกคนสามารถเข้ากลุ่มได้นะครับเนาะผู้ใดต้องการเข้ากลุ่มนะครับ ต้องการเลขมัดเดียวรัฐบาลจิ้มลิงก์ข้างล่างเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ <coughs> สวัสดีคุณกัญญาครับ คุณคำว่าฮักมันเฮียถิ่นไสนะครับ สวัสดีจ้า เข้ามาครับเข้ามานะครับฝากแชร์ไปเรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วขอให้ฟังขอให้ฟังนะครับเรื่องงวดนี้ละพี่น้องนะครับ งวดรัฐบาลงวด1 กุมภา 2565นะครับ งวดนี้แหละครับทุกคนนะบ่ปังกับเจ้าสิไปใช้นะครับ เห็นเป็นเลขอะไรครับทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้นะครับเนาะเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้นะครับทุกคน ลิงก์ด้านล่างนะครับ ใครเห็นลิงก์ด้านล่างแล้วสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ใครจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์ปังๆขึ้นมานะครับเนาะใครจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์ปังๆขึ้นมางวดรัฐบาลงวดนี้ขอให้ปังๆทุกคนนะครับ สวัสดีคุณหนูเตียงนะครับ สวัสดีครับ คุณพาดา เป็นจังไดเมื่อนี้เป็นจังไดนะครับ เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง <laughs> คุณแม่ประจิตเข้ามาแล้วนะครับผมยินดีต้อนรับคุณแม่ครับยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับทุกคนนะ สวัสดีคุณสิริพรนะครับ คุณสุดใจบางท่านนะครับเห็นเป็นเลขหนึ่งบางคนเห็นเป็นเลขหนึ่งนะครับเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมานะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดครับ สวัสดีคุณไทยน้อยครับ คุณน้อยธานิชานะครับ สวัสดีครับ เห็นเป็นเลขยังอีกพี่น้อง <laughs> คุณบุญเที่ยงนะครับ คุณบุญเที่ยง17พนะนะครับผมนะ17ก็มานะครับ1หาก็มีพี่น้องนะครับ ไม่รู้นะครับว่าจะตรงกับเลขที่ทุกคนเก็งไว้ไหม <laughs> ผมเชื่อว่านะครับ บางคนพี่น้องนะครับ บางคน เลขออกวันที่17ใช่ไหม วันที่18พี่น้องนะครับ วันที่18ได้มาอีกแล้วนะครับ เลขสดๆร้อนๆบางคนนะ เลขออกเมื่อนี้มือเอื้อนนะครับมือเอื้อนคำนวณนะครับคำนวณสูตรคำนวณพ้วยแล้วนะครับ บางคนแบบ บางคนจ้องแล้วนะครับจ้องหาลอตเตอรี่แล้วนะครับโอ้ยนะครับ นะอย่างนั้นเลยนะครับนะแล้วผมเชื่อว่านะครับ วันนี้วันที่29นะครับมื้อนี้วันที่29นะครับ บางคนก็ได้ประมาณ 4-5 ตัวไปแล้วนะครับสำหรับเลข นะสำหรับเลขรัฐบาลบางคนก็ได้ 4-5 ตัวแล้วนะครับบางท่านนะครับบางท่านอันนี้ส่วนน้อยนะครับบางท่านที่ยังไม่รู้นะครับว่าจะเล่นเลขอะไรอันนี้ส่วนน้อยนะ <laughs> ผมเชื่อนะอันนี้ส่วนน้อยนะครับเพราะว่าวันนี้ก็29แล้วเนาะ29 30 31นะครับวันที่1โอ้มันก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับ เหลือเวลาอีก30,000นึงนะครับผมเปิดเวลาในการซื้อลอตเตอรี่นะครับในการที่เฮาสิหาแนวทาง นะครับเนาะ <laughs> หนึ่งอะไรทุกคนหนึ่งอะไรนะ158เด้อชอบตัวนี้นะครับ <laughs> หลายๆคนก็ดันใส่เลขตัวเองหมดนะ คือมีแต่เสียงเนาะนะครับนะ มีแต่เสียงแหละครับผมนะโอ้ยยังเห็นหนาเจาะนะครับน้ำฉันได้อาบอยู่ นะครับนาแลนาดำนะนาแลนาดำ นะดูยังไม่ได้ครับสภาพตอนนี้คือไม่พร้อมออกสื่อบอกเลยทุกคนนะ <laughs> นะเดี๋ยวเปิดกล้องหน้ามาเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวทุกคนสิตื่นนะครับเนาะ เดี๋ยวทุกคนจะตื่นนะครับ จากลับๆอยู่เลยสิตื่นนะครับ ชอบเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมานะครับทุกคนเอาถูกขึ้นส่งเงียบๆแท้นะครับ มาเด้อไอ้ไข่เด้อนะครับเนาะซอยปลดหนี้นะครับเนาะซอยปลดหนี้ซอยมอบโชคมอบลาภให้พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับเนาะบ่หน่อยก็หลายเด้อนะครับก็เป็นอีก หนึ่งที่พึ่งนะครับเนาะที่พึ่งทางใจแล้วกันพี่น้องนะครับนะบางท่านนะครับคิดบ่คือกันผมบอกเลยนะครับบางคนเชื่อนะครับแต่ บางท่านไม่เชื่อนะครับบางคนวางงมง่ายนะครับนะคนที่เชื่อเท่านั้นนะพี่น้องที่สิรู้ นะครับเนาะผู้ใดบ่เชื่อ ผู้ใดบ่เชื่อก็ปล่อยเขาเจ้าไป นะครับคือคนไม่เชื่อนะครับนะ คนบ่มักก็คือคนบ่มักนะครับนะเว้าให้ตายเขาก็บ่มักนะครับเขาก็บ่เชื่อคือเก่านะครับแต่ ผิดนะครับผิดหรือแตกต่างกันกับคนที่เชื่อนะครับนะ คนที่เชื่อนี้คือไม่จำเป็นต้องพูดนะครับไม่จำเป็นต้องพูดมากครับ นะเขาเจ้ามาเห็นปุ๊บนะครับเขาเจ้ารวมแชร์นะครับรวมกดไลค์กดแชร์นะครับร่วมเป็นกำลังใจนะทุกคนในนี้นะครับทุกคน 1,400 กว่าคนตรงนี้นะครับสามารถร่วมเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับนะในการ หนึ่งนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างได้นะครับเนาะหากต้องการเข้ากลุ่ม นะครับหรือท่านใดนะครับอยากเข้าไปร่วมพูดคุยกันนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย นะครับแนวทาง รัฐบาลนะครับพร้อมรอทุกคนอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ15มาแล้วครับ15มาแล้ว นะ15มาแล้วจ้ะ15มาแล้วพี่น้องนะครับเป็นเลขอหย่างเนาะบัดนี้เนาะ นะครับ <laughs> เป็นเลขอะไร <coughs> เป็นเลขอะไรเนาะบัดนี้ สวัสดีคุณโอชานะครับ151สันเดวะ สวัสดีคุณอารีรัตน์นะครับผม ผู้ใดมากเลขใดก็เสียใส่เลขเจ้าของเหมือนละเนาะนะครับ <laughs> อย่าว่า185เด้อพี่น้องนะครับนะ185นี่โอ้โหนะครับนะ ตรงๆเลยนะ ถ้ามา185นะครับบอกเลยนะครับ8558พี่น้องนะครับ นะตรงกับแนวทางที่ผมปล่อยไปก่อนหน้านี้เลยนะครับนะ แล้วทุกคนก็สามารถแบบไปเน้นได้เลยนะครับว่าจะเน้นเลขอะไรดี นะครับเนาะสมมติว่ามา85พี่น้องนะครับ นะสมมติว่ามา85นะครับ ผมแนะนำนะเต็มที่ครับนะอันนี้แนะนำนะแนะนำทุกคนเรียนได้เต็มที่นะครับ ส่วนผมนี่เต็มที่ที่กันนะครับนะถ้ามา85นะ8558นะครับบอกเลยนะครับตรงเป๊ะๆนะครับตรงเป๊ะๆครับ <laughs> ถ้ามา85นะครับ อ่ะลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับมันๆเด้อค่ะนะครับ ครับผม ภาวนานะครับภาวนาขอพรไปน้ำกันพี่น้องนะครับขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีทุกที่ครับนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีทุกที่ผมบอกเลย นะครับเว้นแต่ว่าเฮาสิเชื่อบ่ นะครับเนาะคันเฮาเชื่อนะครับคันเฮาเชื่อแล้วเฮากราบไหว้ภาวนานะครับขอพรขอโชคขอลาภนะครับจังได๋เพิ่นก็ต้องเห็นใจที่เก่านะครับ 15มาแล้วครับ15มาแล้ว สวัสดีคุณหทัยรัตน์นะครับ คุณนันนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมเห็นชื่อหลายๆคนนะ ผมเห็นชื่อหลายๆคนที่แบบเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ บางท่านผมก็ได้อ่านแต่บางคนนะครับกลัวผมศีรษะกดได้นะครับมันใช้เวลานานครับ ภาษาอังกฤษดิ้นได้นะแต่ให้ผมอ่านนี้ดิ้นมากเลยนะครับดิ้นจนอ่านไม่รู้เรื่องนะครับ หนึ่งอะไรทุกคนจ๋าหนึ่งอะไร หนึ่งอย่างพี่น้อง หัวเลข8มาแล้วอาจารย์ใช่ไหม แมนบอกพี่น้องฮือบาทที่นี่ ไม่ใช่เหรอ มาแล้วทุกคน มาแล้ววันนี้ เดี๋ยวเพิ่มสักหน่อย หนึ่งอะไร หนึ่งอะไรจ้าทุกคน บางคนก็155นะครับ ผมว่าน่าจะไม่เป็นเลขตัวอื่นแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ เป็นเลขงบน้อยแน่นอนนะครับแน่นอนครับเป็นเลขงบน้อย นะครับเลขที่เล่นง่ายนะครับ เป็นเลขที่เล่นง่ายงบน้อยน่าเล่นนะครับงบน้อยน่าเล่นครับ สวัสดีคุณอำพรครับสวัสดีครับ15 15อะไร15อะไรครับ15อะไร เบิ่งให้จบเด้อพี่น้องเด้อนะครับดูให้จบนะ15อะไรครับทุกคน155ใช่ไหม155แม่นบอนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มให้โอ้ยนะครับ ธูปคือจังสิหักนี่แหละพี่น้องนะครับ ธูปเหมือนจะหักเลยนะ วันพระเบิ้ลมาแน่ใช่ไหม สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนจ้ะ นะก่อนจากกันนะครับก่อนจากกันท่านใดที่ยังไม่ได้จิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเนาะ ใครจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับพิมพ์ปังมาให้ผมชื่นใจหน่อยครับ สำหรับท่านใดที่จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับพิมพ์ปังปังมาให้ผมชื่นใจหน่อยครับ พิมพ์ปังปังขึ้นมาครับใครจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์ปังปังขึ้นมาเด้อ อะไรนะ125ก็ได้ค่ะใช่ไหม ครับมันก็ตัวเลขคล้ายๆกันครับ มันอยู่ที่ เรา จะชอบตัวไหนก็แค่นั้นนะครับเนาะ มันอยู่ที่เราจะชอบตัวไหนนะครับ โอเคนะครับ ตามนี้เลยทุกคนจ๋านะครับ เลขธูปไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับประจำงวดแนวทางประจำงวด1 กุมภาพันธ์ 2565นะครับ155ครับผม155จ้ะ155ครับ155สวัสดีคุณโอชาคุณแม่ประจิตนะครับ551สันเดชคุณแม่ว่า คุณหญิงหน่อยสวัสดีครับ155นะครับตัดเล่นได้จ้ะทุกคน ตัดเล่นได้ครับ เราสามารถเลือกเล่นได้ครับ เลือกเล่นได้หลายรูปแบบครับ โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับแนวทางตามนี้เลยจ้ะ โชคดีหลับฝันดีทุกคนครับหลับฝันดีทุกคนเด้อนะครับไปแล้วจ้ะไปแล้ว